สำนักวิจัยระหว่างประเทศกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาจัดลำดับ ภัยพิบัตินะครับที่มีอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจากการสำรวจเมื่อเร็วนี้เขาก็จะลำดับไว้อยู่ประมาณ6ประเภทนะครับเดี๋ยวผมขอใช้สี จังหวัดกาญจนบุรีมีภัยและความเสี่ยงภัยนะครับที่สามารถจัดลำดับความเสี่ยงภัยจากมากไปหาน้อยเนี่ย ดังนี้นะครับ ลำดับหนึ่งก็จัดเอาไว้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีทั้งจังหวัดเลยนะครับ โอกาสเสี่ยงภัยก็คืออุทกภัยและดินโคลนถล่มนะอันนี้มาอันดับหนึ่งนะครับส่วนอันดับสองจะเป็นภัยจากพายุหมุนเขตร้อน หรือวาตภัยนะครับจัดอยู่ในอันดับสอง อันดับสามก็จะเป็นภัยจากแผ่นดินไหวและอาคารถล่มนะครับ อันดับสี่เป็นภัยจากไฟป่าและหมอกควันนะครับ อันดับห้าภัยจากการคมนาคมและขนส่ง อันดับหกก็คือภัยแล้งนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า จังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยนะ เป็นจังหวัดถ้าจะเรียกว่าจังหวัดเดียวในประเทศไทยเลยมั้ง มีเขาเรียกว่ามันเป็นชั้นอะ แผ่นดินมันจะเป็นชั้นๆขึ้นมานะครับ แบ่งชั้นพื้นที่ของเราได้ทั้ง3ระดับ โซนบนเราเนี่ยนะมีภูเขามีเนี่ยเป็นเขตภูเขามันจะอยู่ในโซนสูงนะครับมันจะอยู่ในที่สูง มันจะอยู่ในที่สูงก็จะมีประมาณที่เขตจากไซโยกขึ้นมาถึงทองผาภูมิถึงสังขละบุรีที่จะเป็นที่สูงจะมีภูเขามากนะแถวนี้จะเป็นภูเขา แล้ว ลงไปทางเมืองไปทางท่าม่วงทางท่ามะกาทางนู้นมันจะเป็นที่ราบลุ่ม แล้วอีกโซนหนึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าที่ราบลูกฟูกมันเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับ อยู่แถวแถวพนมทวนทางหนองปรือทางเราขวาทางนู้นนะครับมันจะเป็นที่ราบ เป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับโซนนั้น จะเจอเรื่องของวาตภัยเรื่องของพายุแล้วก็ภัยแล้งนะครับส่วนโซนเรานี่เรื่องแล้งนี่จะไม่ค่อยมีปัญหามากนะ แต่ ในส่วนที่ราบนั้นก็คือเรื่องของน้ำท่วมนะครับซึ่ง แม้จะยังไม่เกิด ขึ้นกับจังหวัดกาญจนบุรีอย่างขนาดใหญ่อย่างเมื่อปีที่ผ่านมาที่เกิดกับหลายๆจังหวัดในเขตภาคกลางนะแต่ ทาง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเราเองก็พยายามเฝ้าระวังนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับโดยการ ติดตามสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของน้ำในลำน้ำซึ่ง ลำน้ำที่เป็นสายหลักๆของกาญจนบุรีเรามันมีอยู่2สายนะครับก็คือแควน้อย แควน้อยอยู่ฝั่งไหนลูก แควน้อยจากไหน บ้านเราน้ำแควอะไร แควน้อยนะบ้านเราแควน้อย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะ เป็นทางด้าน เขื่อน อีกด้านหนึ่งนั้นจะเป็นแควใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะไปรวมกันที่ บริเวณหน้าเมืองกาญจนบุรี กลายเป็นแม่น้ำอะไร แม่น้ำอะไรรู้ไหม แม่น้ำอะไรลูก ใครรู้ยกมือขึ้น เสียงใครตอบไม่กลอง โอ้เรื่องข้างหลังสุดใช่ไหมเอาดังๆชัดๆสิ แม่กลองครับ ถูกต้องครับปรบมือให้หน่อย ครับ บ้านเราเนี่ยต้นน้ำลำแม่กลองอยู่ที่นี่นะครับเมื่อก่อนนี่จะมีถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีเพลงของพนมนพพรนะลาสาวแม่กลองอย่างเงี้ยนะฟังกันนะแต่รุ่นนี้รู้สึกจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ยังไม่รู้ไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าใครทำออกมาหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นกาญจนบุรีของเราเนี่ยเรื่องน้ำสำคัญเราจึงจัดลำดับว่าเรื่องอุทกภัยนะครับแล้วก็พวกดินโคลนถล่มเนี่ยเขาให้มาอันดับหนึ่งนะ เอาในนี้ใครกลัวเขื่อนแตกบ้าง กลัวเปล่าเขื่อนแตก กลัวไหม ตอบดังๆอย่างนี้ต้องดังๆเวลาคุยกันเบาๆก็ได้ไม่เป็นไรนะ เวลาตอบก็เอาดังๆรู้นะ กลัวใช่ไหมครับเรากลัวแล้วเราทำยังไง เราจะทำยังไงเรากลัว นะ หนี เสร็จเขาเลยถ้าเราหนีเขาก็มาเอาบ้านเราไปหมดแล้วดิ เรากลัวนะครับทุกคนก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละครับภัยพิบัติทุกอย่างทุกคนก็กลัวเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราก็ต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวอยู่กับมันให้ได้นะครับอยู่กับมัน คือภัยพิบัตินี้มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้น ทุกวันหรือเกิดขึ้นโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าเสียก่อนนะครับแต่ว่าทุกภัยพิบัติมันจะมี การเตือนล่วงหน้าของมันอยู่ในระยะเวลาหนึ่งพอสมควรเหมือนกันนะครับเช่น เรากลัวเขื่อนแตกเพราะว่า เพราะอะไรลูก อะไรที่จะทำให้เขื่อนมันแตกได้ ฮะ ตอบดังๆเลย ไม่ได้ยินนะลูกตอบดังๆแผ่นดินไหว มีโอกาสที่ทำให้เขื่อนแตกได้นะ ปริมาณน้ำที่มากอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เขื่อนแตกได้ ใช่ไหมแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันก็อยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของมันใช่ไหม แผ่นดินไหวเล็กๆน้อยๆมันจะแตกไหม ฮะ เล็กๆน้อยๆนี่ก็แตกเลย มันเปลือกไข่หรืออะไรกันแน่ เรื่องของเขื่อนเนี่ยนะครับทาง เขื่อนเองนะครับเขาก็มีเจ้าหน้าที่ซึ่งคอยให้ความรู้กับเขื่อนซึ่งทางบ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆก็เข้าไปดูได้เขาก็จะคอยตอบคำถามซึ่งคนที่ตอบคำถามได้ชัดเจนว่าแตกไม่แตกคือเจ้าหน้าที่ของเขื่อนนะครับ คนอื่นจะมาตอบแทนนี่ก็เป็นการคิดเอาคาดเอานะครับแต่เจ้าหน้าที่ของเขื่อนเขา จะบอกได้ว่ามันจะแตกขนาดไหนครับมันแรงขนาดไหนมันถึงจะแตกนะครับก็มีโอกาสก็คือพาลูกๆหลานๆนะครับเข้าไปที่นั่นเขาจะมีห้อง ของเขื่อนมีห้องแสดงมีห้องโชว์ให้ดูว่า เขื่อนเขาสร้างมายังไงมีลักษณะความแข็งแรงยังไงนะครับ เกิดแผ่นดินไหวเท่าไหร่เขื่อนมันถึงจะสามารถแตกแล้วมันแตกในลักษณะไหนมันน่ากลัวหรือไม่นะครับสิ่งเหล่านี้ ก็จะต้องหาทางเข้าไปดูกันนะคุณครูก็อาจจะพาเด็กๆเข้าไปดูที่เขื่อนนะครับเขาให้ชมฟรีนะครับเขาให้ความรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนทางเราเองก็มีข้อมูลในส่วนหนึ่งซึ่งนำไว้เพื่อการประสานนะครับ ในแง่ของการแจ้งเตือนภัยนะครับซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นผลกระทบมันไม่ได้กระทบแค่ท่าขนุนเราลงไปนะครับมันลงไปถึงนู่น นะครับสมุทรสงครามสาครนู่นนะครับเพราะสายน้ำมันลงไปเชื่อมกันที่ออกทางทะเลทางนู้นนะ